เอาโอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทีเวทีเฮา เอาครับพี่น้องใส่ฝีมือหน่อยครับ เอาพี่สร้อยใส่ฝีมือนิดนึงครับ อืม เอาเลยไปเลยไปเลย อืม เอาครับเอาคันคันต่อไป <laughs> เอา คันใดบ่โยกนี่ฝีมือดิ ท่านใดบ่โยกเออถ้าบ่โยกคันคันใดบ่โยกฝีมือ อืม นี่ครับมัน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 ไม่วงวงเลี้ยวครับพี่น้อง วงเลี้ยวไม่มีนะครับ อ่าครับมาแล้วที่เวทีรถลำโพงมาแล้วหนึ่งคัน นี่บ้านขามเลียงนะครับประมาณอย่างที่มีแต่ต้นขามครับ ต้นขามก็ดกดกพี่น้อง อ๋อสวัสดีครับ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 สวัสดี ฮะ โอ้เสบียง
เดี๋ยวว่าบางอย่างกับเพื่อน
บ่ทันได้กินก็มีแต่เปียก <laughs> บ่ทันได้กินไหนก็มีแต่เปียกกับใน
ขนมปังครับ
โอ้ บ่ทันได้กินพะนะเอาหลอนไว้ซื่อๆติ โอ้ หลอนได้ผงแก้มไว้ติว่า <laughs> เออเอา อ๋อจอดถึงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สถานที่วันนี้ สุดยอดครับที่ไปเที่ยว เอา ยังขาจังวะ
ขาจังขาจัง นั่งโดนขาจัง
อ่าเป็นไงครับช่างน้อย
ครับผม
กินข้าวกินปลามาหรือยัง
เรียบร้อยจากวัดแล้วครับ
อ๋ออ๋อเรียบร้อยจากวัดนั้นเลยข้าวจี่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ข้าวจี่กับกับข้าวเหลือเมื่อวาน
โอ้ เอาวันนี้พร้อมทำงานนะ
พร้อมครับรอ
อืม
พี่
เอาขึ้นไปนะขึ้นไปนะ ฮะ เหลือรถอ่ารถไฟนะครับหนึ่งคัน แล้วก็รถลำโพง ครับพี่น้อง เอา เรียบร้อยแล้วกินของกินน้ำแล้ววะ
กินได้กินไม่พูดหรอมา
เห็นงานเลยจิบ่นี่
มาได้พูดหรอ
วันนี้เห็นงานเลยบ่
บูพูด
อ๋อแล้วลูกพี่ดิไม่มาดิ
มามกุน อันนี้มีต้องถามหมด
ฮะ มีมีมี
มันไก่บ้านเจ้าอะไรมัน
ไม่สี่สิบโลหมดแล้ว
ก็ไก่ทั้ง
อืม
น้ำเจ็ดหลักใจคุ้มนั่น
อืม
เพื่อยังไง
ฮะ
เพื่อยัง
เนี่ย เอาเมื่อกันทะ
เพื่อนบัวระเบือบ่
บระเบือพุ่นตัวแล้ว
แม่นบ่
เออ เออเรียนไกลมาทั้งพยักขุนตัวทั้งพุ่นตัว อ๋อเตรียมเตรียมตัวฮะ
อุดร
เออไปอุดรครับไปเต็นท์มังกร
โอ้ยไก่แล้วครับ
ร้อยกว่าโล สองร้อยละ เออ สบาย อันนี้เวลาเที่ยงนะครับพี่น้องเที่ยงกว่าแล้วครับ น่าจะประมาณบ่ายโมงครับน่าจะบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงเตรียม ตั้งนั่งร้านกันสิบ่ายโมงพอดีครับพี่น้องเลี้ยวๆก็สิค่ำพอดีฮะ
พอดีแล้วตำแหน่งมาฮอดซ้ำพอดีแล้วตำแหน่งบ่ไกลบ่ไกลพอดี
ฮะ ทำนี่
เจียงกว่าแม่นล่ะ
คัน คันไปฮอดหน้างานบ่ายสามเนี่ย
เว้ย
บ่ได้ฮะ
ไม่ได้ฉี่ละ
บ่ได้ขี่บ่ได้เหี่ยวเลยว่า
เร็วๆเร็วๆน่ะ
เออไปฮอดเร็ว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 เดี๋ยว
เร็วๆน่ะ
เออเอาเออเออเนี่ยเดี๋ยวไปสถานที่ไปได้รถล้มเนี่ยติดอยู่ไหหน้าเนี่ยบ่เนี่ยซ่าไปอีกบ่เนี่ยแม่นบ่
เออ ซ่าแล้วครับยืดเยียดละ
เออยืดเยื้อเอ้ยไอ้จากเห็นก็เห็นงานสองชั่วโมงบ่ได้เห็นงานสามชั่วโมงดิ
แม่น
อืม มาฮอดทีมงานเฮาก็กินข้าวกินปลาครับ เพราะว่ากินมาข้าวเช้ามาแต่หน้างานทีเดียวครับ แล้วก็เราจะมากินข้าวเที่ยงตรงนี้ก่อนทำงานนะครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับอ่ามาแล้วลงมาแล้วรูปหล่อของเรา ครับ
งานยังขึ้นเงียบแท้
โอ้ย บ่เห็นท่านเห็นพระจากองค์อยู่ <laughs> มีหมาดำอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เออ มันแม่นบ่ล่ะ
เออกับพระบ่ได้เห็น เงียบปึ๊ดเลยยังมา
เนาะ ปีนั้นทำมาโอ้บึมบัมบึมบัมเนาะ
เออมาเรื่องมือแบบทั้งมีงานแห่มือมือมือมาแต่ว่าอันนี้
แม่นแม่นแม่น มีกองยงกองยาวไปเลยนะ
อันนี้นี่ ว้ายเขามาถึงวัดว่าเสียนี่เลย
จังว่าน่ะมันแม่นบ่
<laughs> เออ ผมมีเงินพาไปได้วัดไปเห็นเลยนี่พ่อ
แม่นแม่นมันเงียบครับแล้ว
วันนี้เราเคยมาเลยไหม
เคยมา เออมาตอนนั้นเขามีกองเงาเลยว่าแข่ง
แม่นมีกองแต่ว่า
แห่กองเงา
มันตั้งไปแคบแคบนี่มันกว้างเลยนี่
เออนี่นี่แหละ
อันนี้กว้างกว่าเก่าวะ
รถอยู่เลยแต่รถลำโพงกับรถบันไฟ ที่เหลืออยู่ข้างนอกหมด
เวลาเป็นเผาเมมอยู่ว่ะ
ฮะ
เป็นเผาเมมอยู่
เออเขาไม่มีคน
แต่ว่าคือเงียบคือปกติทางงานจริง
เรื่องว่า ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไปยังว่า
อ๋อ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ใช่ป่ะใช่ไม่รู้แล้วเขาพูดเขากลางเต็นท์แล้ว
เออ
มันใช่ตัว
แม่นเหรอ
เออ ที่มาเขากลางเต็นท์เนาะ
เออ
เอาครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ